ฟังสบค
แต่ทำไมกรุงเทพ
กรุงเทพมหานครเนี่ยผมถามคุณว่าสมมติว่า มาตรฐานอยู่ที่ 50กรุงเทพมหานครสั่งเกินไปเป็น80เขาบอกว่าทำอย่างน้อยต้องเท่าสบค
ครับ
ถ้ากรุงเทพมหานครลดลงมาเหลือ50ทำได้ไหมครับ
ลดยังไงอะครับ
อาจลดข้อกำหนดที่ทำเกินไหม
แล้วทำไมตอนนี้กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีจังหวัดใกล้เคียงเปิดกันหมดแล้วครับธุรกิจกลุ่มเสี่ยงติดต่อยาก
ผมไม่รู้ว่าของผมยึดตามสบคเป็นหลัก
แล้วทำไมตอนผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ตอนสบคสั่งปิดอ้างมาที่ผู้ว่าอ้างมาที่จังหวัด
อ้างมาที่ผู้ว่าผู้ว่าก็ทำตามสบคครับ
ใช่
ผู้ว่าไม่
ไม่ครับ
คราวนี้ก็ทำคราวนี้ผู้ว่าก็โยนไปทางสบค
ได้ทำ ผู้ว่าไม่ได้ทำอะไร คุณไปเปิดอ่านในประกาศจังหวัดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการไม่ได้ทำอะไรเกินกว่าที่สบคกำหนด
เขาบอกว่าสถานให้พิจารณาปิดสถานที่ตามแล้วแต่ผู้ว่าพิจารณาผมถามที่สบคแล้วครับส่วนกลางเขาก็อ้างมาที่ความรับผิดชอบที่จังหวัดแต่พอกรณีสั่งเปิดเนี่ยทางผู้ว่ากลับอ้างทางสบคส่วนกลางผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ทำไมจังหวัดอื่นเขาถึงเปิดได้
ให้ผู้ว่าพิจารณา แต่ละจังหวัด
ถ้าผู้ว่าถ้าทางท่านผู้ว่าบอกว่าเราต้องอิงจากสบคส่วนกลางแต่ทำไมจังหวัดอื่นเขาไม่ต้องอิงอะครับผมไม่เข้าใจแค่ตรงนี้
กรุงเทพก็เปิด
ผมไม่รู้อะผมก็ทำตามที่
แล้วเราก็ไม่ทอดติดเนื้อติดแยะอะไรระยองก็ยังไม่เปิดเลย
สบคสั่งการ นี่สบคกำลังจะพิจารณาผ่อนคลาย
คุณฟังนายก
วันศุกร์นี้ไง
เพิ่งโวยวาย
แล้วผู้ว่าคะแล้วอย่างนี้วันศุกร์มันชัดเจนไหมคะหนูต้องการว่า
ต้องชัดเจนเนี่ยวันศุกร์นี้ต้องชัดเจน
เอาชัดเจนนะคะ
สบคกำหนดมาไงผมก็จะทำ
เนี่ย
ได้
ตาม
น้องอ่ะ
รอวันศุกร์
หนูว่าให้ปิดหนูยอมรับแต่
ไม่มีจะกินแล้ว
ผมต้องบอกให้ใจเย็นๆเดี๋ยวรอดูวันศุกร์นี้
ลูกน้องหนูว่า ลูกน้องหนูเกือบ 20 คนไม่มีจะกินหมดแล้ว
ถ้ามันไม่แย่จริงผมก็ไม่เคยมายุ่งอะไรรอบที่เราปิดไปก็4 เดือนไม่เคยสนใจ
ผมไม่ได้มีปัญหาหรอกครับว่าคุณจะทำยังไง
ใจเย็นๆใจเย็นๆฟัง แล้วเราจะร้องไห้ไม่มีประโยชน์
ผมก็ ทำตามที่ หน่วยเหนือกำหนด
แล้วตกลงวันศุกร์นี้หนูจะได้เปิดไหม ถ้าไม่ได้เปิดหนูจะแขวนคอตายต่อหน้าห้องต่อหน้าจวนเลยหนูไม่วิ่งทุกวันหรอก
คือผมไม่รู้นะเขาบอกว่าจะประชุม วันศุกร์นี้
คือเขาจะประชุม
ไม่ใช่อีกแล้วหรอกเพราะผมเพิ่งพูดครั้งแรก แต่คำว่าอีกแล้วแสดงว่าผมต้องพูดมาก่อน
คราวที่แล้วหนูโทรมาเขาบอกวันศุกร์
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาอ้างอีกว่า แล้วแต่พิจารณาของผู้ว่าจังหวัด
อันนั้นค่อยมาว่ากันผมจะประชุมวันศุกร์จัดการเลย
โอเคครับ
อย่างนี้หนูยอมรอวันศุกร์แต่ถ้าอย่างเคสวันศุกร์
ได้ถ้าอย่างนั้นผมโอเค ถ้าผู้ว่ารับปากว่าถ้าส่วนกลางสั่งมาว่าแล้วแต่พิจารณาของผู้ว่า
มันจะมีความบ้าน
ผมพิจารณาให้เลย
จังหวัด ผมว่ามันแยกกันจริงๆธุรกิจทุกธุรกิจครับ
ผมเข้าใจ จังหวัดสมุทรปราการนะครับว่าในการดำเนินการในเรื่องของงานด้านความมั่นคงในการ รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโดยเรื่องของการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยเราดำเนินมาตรการไม่ใช่เข้มข้นเราดำเนินการผ่อนคลายไปในเรื่องของเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันนะครับไม่ได้ว่าตึงจะต้องปิดไม่ให้ใครเข้าออกอะไรเนี่ยเราดู เราถึงประกาศไปอย่าง เสมอเท่าที่สบคกำหนด แต่ทีนี้เขาบอกว่าห้ามผ่อนกว่าสบคกำหนด เราก็เลยต้องตึงตามสบค
แล้วทำไมสบคกำหนดกรุงเทพเปิดได้เรา
อย่างที่ผมบอกครับสบคเขาไม่ได้กำหนดว่าให้ปิด
ก็ไม่ได้หย่อนกว่าเขาอ่ะ เราไม่ได้หย่อนกว่าเขาเราก็จะเปิดตามเขาก็ไม่ได้เปิดสักทีเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยแค่1 วันนะมันมีความหมายนะผู้ว่า
เขาบอกว่า เขาจะสั่งปิดไม่สั่งปิดเขาดูตามสีครับ
แล้วกรุงเทพก็สีเดียวกับเราไม่ใช่เหรอ
มันเป็นเขต ขาชัยก็เป็นเขตควบคุมสูงสุด
กรุงเทพก็สีเดียวกับเรากรุงเทพเขาเปิดได้แล้วแล้วทำไมเรายังเปิดไม่ได้
เราไม่ติดมาตั้งหลายวันแล้วด้วย
เราก็ปิดต่อมา
กรุงเทพนะสั่งปิด นั่งทานอาหารแค่ทุ่มเดียวจังหวัดสมุทรปราการไม่ได้ห้ามเลยนะครับ
ทุ่มหนึ่งที่ไหน3 ทุ่ม
เราเดือดร้อนนะผู้ว่าเราก็ต้องมาเรียกร้องครับ
สามทุ่มมาโดนนายกหักหน้า แต่ก่อนก็ทุ่ม
กรุงเทพสั่ง 1 ทุ่มแล้วนายกสั่งนะ
สั่ง 1 ทุ่มนายกมาบอก
แล้วกรุงเทพเขาก็เปิดได้หมดแล้วร้านเสริมอะไรคาราโอเกะร้านอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เปิดในเมื่อเขาก็สีแดงเหมือนเราแล้วเขาก็ติดเยอะกว่าเราด้วยคนเขาติดเยอะกว่าเราเราก็ไม่ใช่ได้ติดโควิดจะไม่กลัวแล้วนะแต่ก่อนหนูกลัวเดี๋ยวนี้หนูไม่กลัวแล้วเพราะว่าหนูกลัวโควิด ลูกน้องอ่ะมันไม่มีเขาชาวบ้านแล้วเนี่ยผู้ว่าจ่ายให้มันก่อนได้ไหมเดือนนี้ หนูก็ไม่มีจะจ่ายแล้วเที่ยวที่แล้วปิดไป3 เดือนครึ่งเงิน900,000เหลือ20,000โดนค่าเช่าอ่ะ ตอนนี้ค่าเช่าเดือนละ200,000 กว่าค่าเน็ตอีกเขาไม่ลดนะ
เขาไม่ได้ลดให้เรานะท่านผู้ว่า
ก็หนูไปร้องเรียนผู้ว่าคราวนั้นน่ะหนูไปวันนั้นนะเมื่อพุธพฤหัส2-3 พฤหัสที่แล้วอ่ะ
ก็โยนมาทางสาธารณสุข
ดำรงธรรมรับเรื่องแล้วแล้วก็ลูกชายก็เขียนว่า ขอให้เปิดเป็นเวลาเหมือนระยองก็ได้ระยองแล้วผู้ว่าให้คนลงไปดูที่ร้านเกมเลยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ร้านเกมเขาเป็นสีขาวแล้วผู้ว่าเขาไม่ได้เป็นมั่วสุมเป็นกระจกใสแจ๋วหมดทุกร้านแล้ว
มันต่างกับร้านกาแฟยังไงนะครับ
แล้วร้านสะอาด
ผมถามเลยผม
สะอาดเลยมีแม่บ้านทุกร้านของหนูอ่ะ
ของเรานั่งโต๊ะเป็นโต๊ะด้วยแล้วก็ไม่ได้หันหน้าชนกันคือหันหน้าไม่
เช็คเนี่ยแม่บ้านเนี่ย
อย่างน้อย
ได้แบบ
เช็คด้วยอะไรนะเดตอด้วย
อ่ะท่านผู้ว่าถ้ามันมีอะไรที่ผม ก็ได้ครับ
ประชุมอีกที
ถ้าผมรับปากนะเดี๋ยว
ผ
ครับ
วันศุกร์อีกู้ทีนะครับเราไปพูด
ว่าไปดูร้านหนูแต่ละร้านเลย
มันไกลไปมันนะ
ป้าฟังนายเขาก่อนเย็น
เดี๋ยววันศุกร์จะประชุมกรรมการรุ่นต่ออีกที
ฮะ ก็เนี่ยผมรับปากนะ
แล้วอยากจะช่วยอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยววันศุกร์ประชุมให้อีกทีนึงนะ
ผู้ว่าขอหน่อยนะวันหนึ่งก็มีความหมายแล้วสำหรับเราสำหรับคนจน
เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่
สบายใจไหมป้า
ยัง
สบายใจนะ
กว่าจะได้เปิ
ยังไม่บนวันศุกร์ก็ยังไม่สบายใจ
แต่วันศุกร์ก็ดู
ดมานี่โดนค่าเช่าอ่ะ
มองกล้องมองกล้องไหนยัง
ไม่ มองหรอกอายเขา
ค่ะ ไม่
เข้าใจแล้วเดี๋ยวเรา
ไปกลับบ้าน
ผม เป็นไปตามข้อมูลนะว่า
ไปดู
ที่ท่านผู้ว่าออกมาน่ะป้าก็จะเห็นว่าท่านให้ความ
ผมไม่ได้ มี
ใจเย็นๆ
ใส่ใจ
รายได้ราย
ใจเย็นๆ
ประชาชนทุกคน
เสียอะไร
ท่านไม่ได้ทอดทิ้ง
เนี่ยในแบบนั้น
และท่านก็พยายาม
แล้วก็บอกว่า
ว่าให้
ช่วยเหลือ
ในที่ประชุมสาธารณสุขให้ผ่าน
เนาะ นะคะ
เกม
แต่
นะ